กระแทกอีสานจังๆ พีคสุดๆวันนี้ งดตากผ้าระวังหลังคาปลิว อุตุประกาศฉบับที่ 7 ลมแรง หนาว พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ 27 มกราคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามในด้านของพื้นที่เสี่ยงลมกระโชกแรงบริเวณประเทศไทยตอนบน และพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง แนวโน้มฝนและอากาศหนาวเย็นจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว 26 มกราคม 2568 เริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามา ตั้งแต่ในช่วงสายของเมื่อวานนี้ เริ่มมีลมแผ่วๆเข้ามา หลังจากนั้นช่วงบ่าย เริ่มมีลมกระโชกเข้ามา เล็กน้อยถึงปานกลาง และในช่วงเย็น ลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงดึก และนะครับ จนถึงเช้า บริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออก ก็ยังคงมีลมกระโชกแรงเข้ามา สาเหตุก็เนื่องมาจากในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ออกประกาศชี้แจงแล้วนะครับในเรื่องของอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย กระทบตั้งแต่ในวันนี้ 27-28 มกราคม 2568 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว อุณหภูมิลดลงกับลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศา ส่วนภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามัน จะมีกำลังแรงขึ้น อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก คลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรืออ่าวไทย และทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่ง ในช่วงวันที่ 27-28 มกราคมนี้นะครับติดตามประกาศข่าวสารพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนอกจากนั้นแล้วกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยและฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่างพื้นที่เสี่ยงคลื่นสูง 2 เมตรบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีพื้นที่เสี่ยงคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีและนราธิวาสซึ่งนะคะในด้านของมวลอากาศเย็นหรือบริเวณของอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุมซึ่งในระลอกนี้จะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,020 จนถึง 1,022 เฮกโตปาสคาลซึ่งมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมก็จะดันลิ่มความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นทำให้มีอากาศที่แห้งและลมแรงเส้นยิ่งถี่ เส้นยิ่งลึกเส้นยิ่งต่อเนื่องก็จะทำให้ลมหนาวทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเส้นยิ่งลึกทำให้ด้านของมวลอากาศเย็นปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนได้มากขึ้นเส้นที่ถี่ทำให้มีลมกระโชกแรงและเส้นที่ต่อเนื่องดังนั้นนะครับในด้านของลมกระโชกแรงที่เข้ามาก็พัดนำบริเวณเส้นกรอบอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นลงมาด้วย ทำให้มีลมกระโชกแรงเข้ามาซึ่งในรอบนี้ลมกระโชกแรงมากสุดอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งคาดว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ 26 มกราคมจนถึงในวันนี้ 27 มกราคมจะเป็นวันที่พีคสุดของลมกระโชกแรงในรอบนี้หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ 28 มกราคมจนถึง 29 มกราคมก็ยังคงมีลมกระโชกเข้ามาแต่ความแรงก็จะลดลงแล้วนะครับหลังจากนั้น 30 มกราคมเป็นต้นไปในด้านของบริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นถอยแล้วนะครับและอาจจะมีเข้ามาแผ่วๆบ้างในบางช่วงคือในช่วงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ จนถึง 10 กุมภาพันธ์แต่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงนะครับดังนั้นก็จะมีอากาศเย็นแผ่วๆเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกอีสานทางตอนบนและภาคเหนือทางตอนบนติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับเป็นไงกันบ้างครับลมกระโชกแรงเมื่อคืนนี้ พื้นที่ไหนที่มีลมกระโชกแรงมากกันบ้างภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้และบริเวณพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ไหนเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้กันบ้างก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 27-28 มกราคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 12-17 องศาและสูงสุด 30-35 องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 6-14 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศหนาวกับจะมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศา โดยต่ำสุด 11-14 องศาและสูงสุด 28-34 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-11 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา ทางตะวันออกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศาและสูงสุด 30-36 องศา จากลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา โดยจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเล อุณหภูมิต่ำสุด 16-22 องศาและสูงสุด 32-36 องศา จากลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา โดยต่ำสุด 18-21 องศาและสูงสุด 33-36 องศา จากลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศเย็นๆตอนเช้าทางตอนบนของภาค จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศา และสูงสุด 30-34 องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่สงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ